สวัสดีจ้า พ่อใหญ่เอ็มก็แม่ใหญ่เอ็มจ้า มาตัดยอดข้าวโพดให้งัวจ้ามื้อนี้จ้า เห็นบ่จ้านะ ตาเป็นคนตัดยายเอ็มมันสิตัดคือกันเลยนี่จ้าอาวุธยายเอ็ม เห็นบ่จ้า ตัดข้าวโพดให้ออกให้หลานจ้าเพิ่นใกล้สิเกี่ยวเพิ่นให้มาตัดเอาเนาะพี่น้องยายเอ็มก็มาตัดจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ตัดลงมานี่ก่อนจ้า พ่อใหญ่ตัดลงมาทางพี่ มาถือกล่อง สิเปลี่ยนกันตัดจ้ะจับกล่องนำจ้ะมือบ่ดีแน่จ้ะ เห็นบ่จ้ะเนี่ย ยายเอ็มกับพ่อใหญ่เอ็มมาอันตัดยอดข้าวโพดจ้ะมื้อนี้ ไปให้งัวกินเนาะจ้ะ มาจ้ะ หลานให้มาตัดเอาจ้ะเพิ่นจะใกล้สิเกี่ยวแล้วจ้ะ เพิ่นป้านำแล้วจ้ะ มาจ้ะนี่ ชาว เอฟ ซี นำกันเด้อจ้าชาวเฟซบุ๊กจ้าหรือชาวต่างประเทศหรือนอกประเทศจ้ะ ทุกคู่ทุกคนจ้ะ แม่ยายเอ็มกับพ่อยายเอ็มฝากช่องน้อยๆเด้อจ้ะ เพิ่งเปิดใหม่จ้ะบ่ทันถึงดอกจ้ะกำลังลงคลิปไปได้สี่ห้าคลิปจ้ะ เปิดช่อง YouTube ใหม่จ้ะ ช่องนี้อันพิมพ์เข้าไปว่ายายเอ็มพาเลาะจ้ะ เราหากินหาหยาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะจักคลิปเนี้ย ไปใช้ไปใช้มาใช้ยายเอ็มก็ลงคลิปนั่นแหล้วเนาะพี่เนาะ แต่ละมื้อละเว้นว่ายายเอ็มจะไปเฮ็ดหยังแหน่จ้ะ มื้อนี้ยายเอ็มมาตัดอันข้าวโพดจ้ะไปให้งัวจ้ะ เห็นบ่จ้ะเนี่ย ให้พ่อยายเอ็มเป็นผู้จัดจ้ะ ตัดง่ายบ่ตา
ง่ายแต่ง่ายมาเด้อมาเด้อตัดน้ำกัน
ไปบ่ตัดนำแน่น่ะ
อ้าวตัดน้ำกันเด้อ ตัดเบิ่งตัดง่ายกว่าพวกมาตัดที่หลัง เอามาก่อนว่าง่ายอยู่ ความสดถ้ามันแห้งมันก็ง่าย
เห็นบ่จ้ะนี่ โลนกับตากับพญาเอ็มกับพญาเอ็มเด้อจ้ะแต่ละมื้อละเว้นสิไปหาหยังแหน่จ้ะ มื้อนี้ยายเอ็ม กับพญาเอ็มมาอันตัดข้าวโพดไว้ให้งัวจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ สิปิดคลิปบ่ยาวปานใดดอกจ้ะ รุ่นไปมื้อหน้ามื้ออันว่ายายเอ็มสิพาไปไสแหน่มาไสแหน่เนาะจ้ะพญาเอ็มกับแม่ยายเอ็มจ้ะ บางมื้อก็แม่ยายเอ็มไปผู้เดียวเด้อจ้ะเพราะว่า พญาเอ็มก็ต้องเบิ่งงัวจ้ะเขาไปหากินตั้งป่าจ้ะเพราะว่า บ่มีคนเบิ่งงัวก็บ่ได้จ้ะมื้อนี้หลานเบิ่งให้จ้ะมาหาใบข้าวโพดไปให้งัวเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะเนี่ย แต่ตัดหมอนเนาะตา
ม่วนอยู่ม่วนอยู่
เห็นบ่จ้ะเนี่ย ตาเพิ่นว่ามวนมาตัดสดเพิ่นน่ะจ้ะ
ยัง ล่างปลาบ่
ปล่อยปลา ลัดเพิ่นปลาน้ำบกเพิ่นเอาปลาลงสาจ้ะ เอาไว้เฮิงบ่ได้ได้ปลาว่าจะตัดกะเพราลงมาเลย เอาลงปลาว่าจะตัดขึ้นจะหั่นกะเพราลงเลยมันอันนี้ บอกร้านว่าน้ำมันบกเพิ่นเอาปลาขึ้น จากสาจะเอามาลงสาใหม่จ้ะ นี่บ่จ้ะนะเพิ่นเอาลงจ้ะเห็นบ่จ้ะนะ เผามาลงเลยอย่าเอาไว้ได้คักๆ เห็นบ่จ้ะนี่ ตาเป็นผู้แสดงมื้อนี้จ้ะ ยายเอ็มเป็นผู้ถือมือกล้องจ้ะ
อ้าวไปไหนล่ะคือระบอก
ไปแล้ว
หายแบบไปกับตาเลย
ยายเอ็มมันเขามาตัดข้าวโพดพอ <laughs> เพิ่นอาบน้ำจะตกใจเบิดอ้าวจ้ะ พี่สาวเราก็บ่ได้มาผู้เดียวเนาะ มาผู้เดียวบ่ฮู้หลายเลย
ยัง
มาผู้เดียวย่านซับบ่ได้ได้ซับ <laughs> พ่อพี่บ่าจ้ะ มาผู้เดียวบ่ได้ยอดบ่โคตรเลยแหละ ฮะ
งูจากทางไปทางมาหรอกนี่ครับมันมาหยัง
พี่ครับบ่ได้เอามาแล้วก็แล้วล่ะสิมาตัดซุมื้อนั่นล่ะ สิบ่สิลงมาอีกอยู่ เอาไปเพิ่นกินก่อนช่วงเช้าดิ มื้อบ่จักใส่เพิ่นเอาเปียกลับมา เออเออ มันบ่ทันหูทางดิมานะเพิ่นนั่น ได้ว่าเพิ่นมาเบิ่งทางนำ
หนูขลายเนาะหนูกิน
หนูแดงหนูก็หลายเนาะ มากินอันอันข้าวโพดโต
หนู
มากินผักข้าวโพด เออ
อ่า
มากินผักข้าวโพด
กัดลงก็แหนอยู่ลมพุ่น
โอ้ยแล้วใส่ตัวให้บ่ลอกขีบนะแต่
ไม่เห็นบ่
ก็กินพญายเอ็มยังว่าเมื่อวานนี่
ใครจะบ่กินคน ทำซ่าเนี่ยกินคนจะไหนวะนี่
เมื่อละจะเพียกลับมา เพราะว่าเมื่อนี้มันได้เอาสเลิงมาแล้ว ขอจะบ่ทันเอามามันบ่ทันได้ถามว่าจะให้ตัดช่วงไหนช่วงไหนน่ะนะ เออนั่นล่ะฮู้ว่าให้ตัดเบิดบาดนี้เฮาก็สิเอาเปียกมาใส่นะ ตัวไปได้ไปใส่ข้างก่อว่ากินบุญมันเล่นบุญเนาะ ตัดไปหลายๆ ยายเอ็มบอกกับหลานจ้ะ เพิ่นบอกให้เอาปีกลับมาใส่จ้ะ เอาคลิปคลิปยาวเลยจ้ะตัวนี้บ่ได้ต่อเลยจ้ะ เพราะว่าบ่แม่นอันนี้จ้ะ หอบไปเพิ่นเบิ่งเนี่ยตา ไง หอบใส่รถเพิ่นเบิ่งเบิ่งก็รถยังมาใส่มื้อนี้
ตอนนี้กัน
สิอัดไปได้ซ้ำใด สิสรุปคลิปหน้าหอบอะไร ไป ตาเพิ่นหอบจ้ะ
บอกจะรถ
ให้ตาเพิ่นคนใส่รถจ้ะ มาจ้ะ เมื่อหนายาย อัน ยายเอ็มกับพญาเอ็มสิเอารถปิกอัพมาใส่เอาจ้ะมื้อนี้เอาซาเล้งก่อนจ้ะสิมาเอาอยู่สองรอบจ้ะ เอาไปเพิ่นกินก่อนรอบค่ำๆยาย ยายกับตาก็สิเว้าอีกจ้ะแดดร้อนๆจ้ะ มาจ้ะ คลิปนี้เท่านี้เนาะจ้ะ สวัสดีเพิ่นนะตา
เอาหวัดดีหวัดดี
เท่านี้ละจ้า